ลดราคากันกระหน่ำอีกแล้วจ้า ล่าสุด Jaecoo ลดราคาไม่ถึงล้าน Haval H หก เอาด้วยเหลือ แปดแสน กว่าบาทเอง jolion ก็โหดเหลือ เจ็ดแสน เกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปดูกัน Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูข่าวคราวเกี่ยวเรื่องของการปรับลดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ต้องบอกงี้แล้วกันนะครับว่ามีการปรับลดราคาชนิดว่าโอ้โหสุดๆเลยนะครับ มีถึง สาม รุ่นวันนี้จะพาไปดูนะครับไล่เรียงแต่ละรุ่นให้ฟังเลย เริ่มต้นจากที่รุ่นแรกนะฮะก็คือทางด้านของ Jaecoo นะฮะ Jaecoo หก อี วี นะครับปรับราคาต้องบอกว่าโอ้โหเหลือจะเชื่อเพื่อนสมาชิกครับ จากเดิมทีนะฮะโอ้โหล้านกว่าบาทนู้นเลยนะครับ คือเขาปรับราคาลงมาตอนแรกนะ ตัวทางด้านของ Jaecoo เนี่ยตัวเริ่มต้นราคาที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับ Jaecoo หก อี วี ตัว Long Range ขับเคลื่อนสองล้อ ราคาเหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เพื่อนสมาชิกฟังไม่ผิดนะฮะ รถคันใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับ หลายๆท่านตีซะว่าล้านหนึ่งมีทอนพันหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห ราคาเปรียบเทียบกับรถเนี่ย ซื้อยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับ อ่า แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Jaecoo อี วี ตัวนี้เป็น Long Range แต่ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เดิมทีราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ปรับราคาลดลงมาเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเพื่อนสมาชิกครับ คือด้วยขนาดตัวของรถนะฮะ ต้องบอกว่าโอ้โห คุ้มขั้นสุดแน่นอนแล้วครับ และครับเทคโนโลยีนะฮะ เป็น อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ รถอย่างนี้ซื้อราคานี้ยังไงก็คุ้มนะครับ พามาดูสเปคเบื้องต้นสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับ Jaecoo หก อี วี เนี่ย ทางด้านของความแรงของเขานะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะ ขับเคลื่อนสองล้อนะฮะ เป็นมอเตอร์คู่นะครับ หนึ่งตัวด้านหน้า พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ วิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ สำหรับนี้คือตัวขับเคลื่อนสองล้อนะ แต่ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ จะแรงขึ้นมาหน่อยเป็นมอเตอร์คู่สองตัวนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะฮะ แบตเตอรี่นะฮะ ความจุสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะฮะ วิ่งไกลสูงสุด สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ โอ้โห ด้วยสเปคขนาดนี้นะฮะ เพื่อนสมาชิกครับ เริ่มต้น เก้าแสนเก้าหมื่น ยังไงก็น่าโดนนะฮะ ใครอยู่ใกล้ๆรีบๆไปเลยนะครับ เพราะโปรโมชั่นนี้นะฮะอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ รถมีจำนวนจำกัดด้วย อันนี้คือรุ่นแรกในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกสองรุ่น ต้องบอกว่าโหดไม่แพ้กันเลยนะครับ อ้าปากค้างกันเป็นแถบแน่นอนก็คือ Haval เอช หก Haval เอช หก นะฮะ จากคันละล้านกว่าบาทเพื่อนสมาชิกครับ ล้านกว่าบาท ตอนนี้เหลือ แปดแสนกว่าบาท โอ้โห เป็นยังไงจะค่อยไล่เรียงให้ฟังเลยนะฮะ มาดูรุ่นถัดมาเลยนะฮะก็คือ Haval เอช หก นะครับ Haval เอช หก ตอนนี้เนี่ยเขาจะมีรถอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับเรียกว่า Activity Car นะครับหรือว่ารถที่เอาไว้โชว์นะฮะเป็นรถจัดกิจกรรมนะครับเดิมที Haval เอช หก เอช อี วี ตัวนี้นะครับราคาที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ตอนนี้นะฮะเพื่อนสมาชิกครับปรับราคาลงมาเหลือเพียงแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห แปดแสนเก้าหมื่น เพื่อนสมาชิกครับ โอ้รีบๆเลยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหหมดเร็วแน่นอนเพราะว่านะฮะรถเนี่ยเขาจัดนะฮะรายการเนี่ยจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมเท่านั้นอีกไม่กี่วันนี้นะฮะเดือนมีนาคมนี้นะฮะหมดแล้วหมดเลยด้วยนะ Haval เอช หก เนี่ยผมขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้ Haval เอช หก คือรถ ซี เอส ยู วี นะฮะขนาดใหญ่ใหญ่ขนาดไหนนะฮะเทียบกับ ซี อาร์ วี ได้นะครับใหญ่กว่า ซี อาร์ วี ด้วยซ้ำในบางมิตินะครับเทียบกับ Sealion หก ได้นะฮะเทียบกับทางด้านของฉางอันดีพอ เอส ศูนย์ เจ็ด ได้อยู่ในไซส์เดียวกันนะฮะแต่ว่าราคานี้เขาบอกว่าโหคนละเรื่องเลยนะฮะเดิมทีโอ้โหล้านกว่านู่นเลยนะครับตอนนี้เหลือ แปดแสนสองหมื่น นะฮะส่วนลดเนี่ยห้าแสนนะฮะโอ้โหนี่ครึ่งล้านนะครับใครอยู่ใกล้สาขาไหนรีบๆไปดูเลยนะครับเพราะหมดเร็วแน่นอนผมรับประกันได้เลยนะครับโอ้โหรถระดับนี้นะฮะระดับ เอช หก นะครับขับสบายๆเลยนะครับ แปดแสนเนี่ยซื้อยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหปรับโปรโมชั่นโหดไม่แพ้กันก็คือ Haval Jolion Haval Jolion นะฮะตอนนี้ที่กันเรสซิ่งมีอยู่นี้มีอยู่สองรุ่นนะครับมี Jolion ตัวที่เป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Haval Jolion ตัวที่เป็น Ultra นะครับราคา เจ็ดแสน ทั้งคู่นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าสูงขั้นสุดเลยนะฮะรถในกลุ่ม บี เอส ยู วี นะครับขนาดใหญ่ๆเทคโนโลยีต้องถือว่าพอใช้ได้เลยโหดพอใช้ได้เลยนะครับมาดูตัวแรกนะฮะตัวสปอร์ตนะครับทางด้านของ Haval Jolion นะครับตัวที่เป็นตัวสปอร์ตเนี่ยณปัจจุบันนะครับราคาปรับลงมาเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะเพื่อนสมาชิกครับ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทโอ้โหอะไรจะถูกได้ขนาดนั้นนะฮะ Haval Jolion คือตัวสปอร์ตนะฮะตัวเริ่มต้นของเขานะครับรูปร่างหน้าตาเท่แล้วแล้วรถเป็น บี เอส ยู วี นะครับปกติ บี เอส ยู วี เนี่ยต้องมีเงินเป็นล้านนะครับกว่าจะซื้อได้นะฮะตอนนี้เหลือ เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นนี่คือตัวเริ่มต้นนะอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัว Ultra นะครับเดิมทีโอ้ล้านกว่าบาทเพื่อนสมาชิกครับตัว Ultra เนี่ยเดิมทีนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือตีซะว่าล้านหนึ่งมีทอน หนึ่งพัน นะครับตอนนี้ปรับลงมาเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสำหรับ Haval Jolion ตัว Ultra นะครับเป็น เอช อี วี ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวรถจัดกิจกรรมเหมือนกันนะฮะใครอยู่ใกล้โชว์รูมไหนรีบๆไปเลยแล้วกันนะครับ Jolion ก็โหด เอช หก ก็โหดนะครับ Great Wall Motor ต้องบอกว่าโหดขั้นสุดเลยนะครับคือการปรับลดราคาแบบโหดขั้นสุดอย่างนี้นะฮะของทางด้านของ Haval เอช หก นะครับเพราะว่าทางด้านของ Haval เอช หก เนี่ยเขาปรับตัวใหม่เพื่อนสมาชิกครับ รีบๆไปเอาเลยนะฮะยังไงก็คุ้มแน่นอนเพราะว่าเดิมทีทางด้านของ Haval เอช หก เนี่ยเป็นรถราคาล้านกว่าบาทนะครับโอ้โหนี่ราคา แปดแสน กว่าบาทนะครับถือว่ายังไงก็คุ้มอ่ะทีนี้ผมขออนุญาตพาทุกท่านมาดูตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันนะฮะทางด้านของ Haval เอช หก เนี่ยเขามีตัวใหม่ล่าสุดออกมานะครับเตรียมที่จะเปิดตัวนะฮะในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะฮะแต่ว่าแง้มราคามาให้เราเห็นแล้วนะว่าราคาเขาจะขายยังไงนี่ก็หงายท้องตึงเป็นแถบเหมือนกันนะฮะรถเปิดใหม่ล่าสุดราคาแบบโหดเทคโนโลยีก็โหดนะครับพามาดูตรงนี้สั้นๆสักนิดนึงแล้วกันนะครับ Great Wall Motor Haval เอช หก เนี่ยเขาปรับตัวใหม่ล่าสุดนะฮะเราได้เห็นแล้วนะครับเขาจะเปิดมาอยู่ สาม รุ่นหลักๆนะครับแต่เทคโนโลยีของเครื่องเนี่ยจะมี สอง แบบก็คือตัวที่เป็น เอช อี วี Pro นะครับกับตัวที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับเป็น Haval เอช หก Minor Change ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวที่โหดขนาดนี้เพื่อนสมาชิกครับราคาเริ่มต้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าอ้าปากค้างแน่นอนนะฮะเพราะว่าราคาเนี่ยประกาศไว้ว่าอยู่เพียงแค่ เก้าแสน บาทเท่านั้น เก้าแสน บาทเพื่อนสมาชิกครับ ซี เอส ยู วี ยุคนี้ปัจจุบันนะฮะเริ่มต้น เก้าแสน บาทโอ้โหเลยจะเชื่อปกติถ้าจะเล่นรถ segment นี้ได้ต้องมีล้านกว่าล้านกลางๆเลยนะครับแต่ตอนนี้เริ่มต้น เก้าแสน กว่าบาทแต่เรายังไม่ทราบนะครับว่า เก้าแสน เป็น เก้าแสน เท่าไหร่เพราะว่าเขาเขียน เอ็กซ์ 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 ไว้นะครับเดี๋ยวลองไปรอดูแล้วกันวันที่ ยี่สิบสี่ เราจะเห็นนะครับแต่เปิดราคาเฉพาะรุ่นที่เป็นตัว เอช อี วี นะฮะณปัจจุบันนะ เก้าแสน ส่วนตัวที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับไปรอลุ้นกันแล้วกันนะฮะในวันที่ ยี่สิบสี่ ว่าราคาจะเป็นประมาณไหนนะครับแต่ตอนนี้สรุปเลยแล้วกันใครที่อยากให้รถดีราคาถูกๆนะครับ Jaecoo ก็ดีนะฮะเป็น Haval ก็ดีนะครับไปดูได้เลยนะฮะใกล้ๆบ้านท่านหมดเร็วแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ